ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการดำเนินงานการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดเชตุพนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน แปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โดยมีนางสาวเพ็ญสิริเนียมสำริดรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเชตุพน โรงเรียนวัดเชตุพนได้เข้าร่วมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ได้มีการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง ด้านการป้องกัน สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยโรงเรียนวัดเชตุพนได้ดำเนินการห้องเรียนสีขาวอย่างเป็นระบบ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานห้องเรียนสีขาว ทั้งในระดับสถานศึกษาและในห้องเรียน โดยโรงเรียนวัดเชตุพนได้ดำเนินการขับเคลื่อนทั้งสี่ด้านของห้องเรียนสีขาว มีกลไกการขับเคลื่อนในรูปแบบของการจัดการองค์กรภายในห้องเรียน ประกอบด้วยโครงสร้างของนักเรียนแกนนำ แบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ สถานศึกษาจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด โรงเรียนวัดเชตุพนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด หรือการป้องกันยาเสพติด กิจกรรมบันทึกความดีในสมุด สอง มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนวัดเชตุพนได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งในภาคเรียนที่หนึ่งและภาคเรียนที่สอง สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่ม กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า โรงเรียนวัดเชตุพนได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลด้านยาเสพติดและอบายมุข และมีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมดเป็นนักเรียนกลุ่มปลอดจำนวน สามสิบเอ็ด คน ไม่พบนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพติด และกลุ่มค้า สถานศึกษามีการคัดกรองสำรวจสภาพการใช้ยาเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการรักษาบำบัดและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โรงเรียนวัดเชตุพนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานบำบัดรักษา มาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำเพื่อให้การดำเนินงานบำบัดรักษาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้และแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ไม่เสี่ยงในเรื่องยาเสพติด ความปลอดภัยในการใช้ถนน ด้านเพศศึกษา ได้แก่ การจัดป้ายนิเทศในชั้นเรียน และป้ายนิเทศนอกห้องเรียน จัดกิจกรรมเสียงตามสาย อบรมนักเรียนหน้าเสาธง บูรณาการทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร มีการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันต่อต้านยาเสพติดสากล ประชาสัมพันธ์ข่าวสารและโทษของยาเสพติด สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ โรงเรียนจัดทำตู้เสมารักษ์หลายรูปแบบ ได้แก่ ตู้เสมารักษ์ จดหมายเสมา และโทรศัพท์สายด่วนเสมารักษ์ เพื่อให้เข้าถึงและดำเนินการส่งต่อข้อมูลอย่างสะดวกรวดเร็ว โดยตู้เสมารักษ์จะติดตั้งไว้หน้าห้องชุมนุมเสมารักษ์ สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด ได้ดำเนินงานจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มีการรับสมัครนักเรียน ดำเนินกิจกรรม บันทึก การจัดกิจกรรม และสรุปผลการจัดกิจกรรม ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัดเชตุพนมีการแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงานสามระดับได้แก่ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว สถานศึกษา มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ได้แก่ เครือข่ายผู้ปกครอง สถานีตำรวจตำบลเมืองเก่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเมืองเก่า และชุมชน ได้จัดกิจกรรมปัญหายาเสพติด โดยนำหลักธรรมเข้ามาปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติให้ลดละเลิกยาเสพติดได้ เครือข่ายร้านค้า และชุมชน ประสานความร่วมมือกับชุมชนในการเฝ้าระวังพฤติกรรม ไม่จำหน่ายบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน ซึ่งได้มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนวัดเชตุพนได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทิน การกำกับติดตาม ประเมินผล และบันทึกผลการประเมิน และรายงานผลการดำเนินงาน โรงเรียนวัดเชตุพน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาประเมินอย่างเป็นกัลยาณมิตร ให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพต่อไปค่ะ